สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคน พี่น้องคนไทย คนเหนือ คนลาว อีสาน มาฟังทางนี้เนาะ <clears throat> อันนี้ก็เป็นต้นพริกที่พี่เดือนทดลองนะ อันนี้จะเป็นช่องแดงนะ ลงให้ดูเนาะ ช่องแดงก็จะให้คนดูบ้าง ช่อง YouTube เรานี่แหละ อันนี้ก็ให้ดู อันนี้พี่เดือนทดลองจากประสบการณ์ของพี่เดือน คือได้ต้นมาแล้วมันมีแมลง มันเป็นเพลี้ยขาวๆน่ะ รบกวนหนักมากต้นนี้นะ ต้นนี้ ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ เดี๋ยวจะให้ดูหลายๆต้น แล้วต้นนี้ปลูกคู่ไปเลย เพราะว่าตอนแรกมันมีใบอยู่นะ มีใบแล้วทีนี้เพลี้ยมันติดมาเลย จะเอามาลงปลูก เพลี้ยมันเยอะ พี่เดือนก็เลยทดลองอย่างนี้นะพี่น้อง ทดลองโดยการเด็ดใบออกหมดเลย คิดว่าจะรอดไม่รอด เด็ดใบออกทุกใบเลย พริกนะ พริกขี้หนู พริกอันนี้ก็ปลูกแต่ต้นมันอย่างนั้นอะ ไม่มีใบสักต้นเลยนะ มีพุ่มนี้หนึ่งต้น แล้วก็ต้นนี้หนึ่งต้นนะ ต้นนี้อีกหนึ่งต้น ต้นนี้อีก คือมันไม่มีใบ ใจห่อเหี่ยวแล้วว่ามันจะติดไม่ติด พี่เดือนก็ทดลองว่าปลูก เอามาใส่อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นดินก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นหญ้า เป็นเศษฟาง เศษอะไร เศษหญ้า เนี่ยมันออกดอกแล้วทุกคน กล้องไม่โฟกัสนะ เนี่ยออกดอกแล้ว คือตอนนี้มันออกดอกแล้วก็มีใบยังออกมาใหม่หมดเลยนะ ใบเนี่ย ใบสวยมากๆ พี่เดือนก็นำเสนออย่างเงี้ย ก็เลยชอบใจว่า โอ้ มันงามดีนะน่ะ ใช่ไหม เนี่ย งามจริงๆค่ะ ปลูกวิธีนี้ก็ได้ผลเหมือนกันนะคะพี่น้อง แต่เราต้องใจเย็นๆ จะปลูกผักแล้วก็ใจเย็นไปนะคะ กล้องไม่โฟกัส นี่ไง ปลูกผักแล้วก็ใจเย็นไป อย่างนี้นะคะ ก็จะได้ผล 100% เลยนะ พี่เดือนคอนเฟิร์มแล้วเนี่ย ปลูกแบบไม่มีใบเลย เพราะว่าแมลงช่วงนั้นมันรบกวนมากๆ พี่เดือนเป็นสายแบบธรรมชาติโดยแท้จริง เราไม่ใส่สารเคมีโดย 100% นะ แต่ถ้ามีแมลงพี่เดือนก็จะใช้แป้งทาตัวนี่แหละ มาโรยๆไว้นะ มันก็ออกงอกงาม ทุกอย่างงอกงามเนี่ย นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศ พี่เดือนไม่เคยปลูกนะ พี่เดือนจะมาลองมาปลูกครั้งแรก มันแน่นไป แต่ว่าไม่รู้จะรอดไม่รอด หน้าแล้งด้วยนะ เอาอย่างนี้ก่อนนะ ปลูกอะไรก็ได้ให้เราสุขใจนะ ก็เพียงแค่นี้ละค่ะ มันจะยาวไปเยอะเนาะ ขอบคุณมากๆที่มารับชมนะคะ สวัสดีเด้อ